เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนๆวันนี้ครับเมื่อนักแข่งได้รับของขวัญสุดพิเศษจากปลื้ม อายูโอเค นั่นก็คือ ID ปักธงสุดแลตัวตึง number one number one แห่งวงการไฮไลท์ปลื้ม อายูโอเค
I heard they checking for me, no one checking on me, so I had to go run up the check. I got the message, homie, ain't no flexing on me. My attorney gon' call and collect. Blessings on blessings for me, my success.
งานนี้เราจะพาลูกแคน RUOK จากแคนนักแข่งไปทดลองปลอมตัวเป็นเด็กเกรียนโดดร่ม map ใหญ่เรียนกันให้สุดแล้วหยุดที่โดนด่าเรื่องวุ่นๆจึงเกิดขึ้นครับเมื่อพวกเราเป็นเด็กเรียนซ้ำศพไล่ฆ่าแล้วปักธงทั้ง map 50 kill นั่นเหรอเด็กๆไปเลยครับน้องๆเฮ้ยจะมากับนักแข่งทั้งทีต้องเก็บให้หมด map ครับงานนี้จัดหนักจัดเต็มเอาให้หมดเหมือนโกรธใครมานักแข่งบ้าพลังปลอมตัวเป็นเด็กเรียนจะเป็นยังไงกับเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นอยากลองเป็นเกรียนถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ
โอ้ยมันเหมื่อยมันทออย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้แน่เด้อสู่เด้ออย่ามาค้าแต่เบิงยังอีกยังบ่กดอีกโอ้ยกดทำไมกด ไอ้เหี้ย
อายเขาเลยนะเนี่ย
แล้วมาพานักแข่งเต้นโอ้โหนี่เป็นการเปิดคลิปที่แบบอลังการมากนะครับน้องๆทุกคนนะผมไม่ใช่ง่ายๆนะที่พี่จะสามารถเอานักแข่งอีสปอร์ตเกม FreeFire มาเต้นแบบนี้ได้ไอ้พวกนี้มันก็บ้าจี้เล่นไปกับพี่ด้วยนะครับน้องทุกคนครับผมขอต้อนรับนะทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง GAZ X2 โอเคครับน้องครับทุกคนนะฮะมาครับผมวันนี้ก็มาอีกแล้วนะครับผมมาลองเชิงตึงนักแข่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาโดดร่มแล้วก็แอคปักธงนะครับผม4ธงเลยเฮ้ยตึงเกินมันจะมีใครสามารถที่จะรวบรวมปักธงได้มากมายขนาดนี้ได้ไม่มีอีกแล้วครับน้องครับผมบอกเลยว่ามี4ธงนะแล้วปักธงเนี่ยพี่บอกก่อนนะครับว่าเป็นอีกหนึ่ง item ที่ rare มากๆหมดเซิร์ฟเวอร์มีการดาวน์โหลดทั้งหมด100 ล้านดาวน์โหลดสำหรับเกม Free Fire แต่มีปักธงแค่100 ID เท่านั้นนะครับทุกคนครับ บอกเลยว่านี่เป็นปฏิบัติการลับนะครับสุดยอดแล้วก็เป็นปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ของการรวบรวมปักธงมาเดี๋ยวเราจะไปปักธงแอคแกล้งคนในโหมด rank กันนะครับน้องๆทุกคนครับผมจะฮาขนาดไหนจะกวนส้นตีนมากมายเพียงใด ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปดูกันเลยครับทุกคนครับ let's go โอเคทุกคนครับผมตอนนี้เรามาอยู่ในเกมแล้วนะครับน้องๆครับผมอย่างที่บอกไปเลยครับทุกคนนะเดี๋ยวเราจะมากวนส้นตีนนะครับคนในเกมด้วยการปักธงนะครับน้องๆพอยิงแล้วล้มเนี่ยเรายังไม่ฆ่าโอเคป่ะเราจะไปเต้นแล้วก็ปักธงใส่มันก่อนแล้วก็กวนส้นตีนนะครับผมถึงเราจะซ้ำศพทีหลังนะน้องๆนะ
ตีนด้วย
ไปเลย มาโหลดนานเลยวะเป็นเพราะว่าแรงมันต่ำหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ต่ำครับหนูยิงแรงแอน
มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยมาอันนี้ห้องรับรองเราปักธงเรียงกัน4คนเลยมาเร็วๆมานี่มาข้างหลังมาข้างหลังมาปักธงเรียงกัน4คนมานี่ตรงนี้ เออสีธงสีธงห่างนิดนึงห่างนิดนึงห่างนิดนึงห่างกันนิดนึงอย่าใกล้กันมากกันไป เดี๋ยว
เป้ง
เฮ้ยน้องๆตึงเกินนะครับโอ้โหนี่สี่ธงเลยนะตึงมากครับตึงมากนี่มันประวัติศาสตร์ของเกม Free Fire นะครับน้องๆเฮ้ยใครฆ่าได้แล้วอย่าเพิ่งซ้ำนะอย่าลืมนะเรียกก่อนนะเรียกรวมพลก่อนนะเราต้องไปปักสี่ธงกันเลยเดี๋ยวช่วงนี้เราจะฟาร์มไปเรื่อยก่อนนะครับทุกคนครับผมเพื่อที่จะรวบรวมอาวุธนะครับที่ตึงที่สุดนะครับทุกคนมาด้วยกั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 นตามมาตามมาตามมาวิ่งใส่เลยเราวิ่งใส่เลยกับพี่เหรอ
เฮ้ยข้างล่างมีตัวข้างล่างมีตัวบ้านไม้
ไปเลยไปเลยไปเลยเขตบิมาสกิบิมาสกิบิมาสกิไปไปไปบ้านไม้ข้างหน้าทางซ้ายทางซ้ายทางซ้ายตรง
ไม่ข้างขวาข้างขวาข้างล่างข้างล่างพี่ข้างล่าง
บ้านกลางเนี่ยในบ้านเนี่ยในบ้านเนี่ย อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเอา
ในบ้าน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 
ไปดิ
เอาเลยเรายัดเลยเรายัดเลย
อันนี้ตัวเดียวตัวเดียวเป้งเป้งดาว
ตัวเดียวยิงยิง
เฮ้ยอย่าเพิ่งซ้ำอย่าเพิ่งซ้ำ
ยิงไปยิง
อย่าเพิ่งซ้ำนะอย่าเพิ่งซ้ำนะให้มันล้มไปก่อนให้มันล้มไปก่อนเรา
ไปดาว
มา
ค่อยปักธงใส่มัน
ไปดาวพี่
ลุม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 
ไอ้มานี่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  <laughs> วางลงใส่มันให้ปักห่างๆปักห่างๆมันเห็นของชัด
ไม่รู้ใครซ้ำไปแล้วพี่
ตายแล้วพี่
อ๋อไม่เป็นไรปักใส่ศพมันก็ได้โอ้โหอดปักธงเลยครับน้องๆไม่เป็นไรครับผมเราปักใส่ศพมันก็ได้ครับน้องๆไหนมีไอ้ไหนตึงไอ้ไหนตึงไอ้ไหนมาก๊อตกับเราถ้าเราไม่มีอีกแล้วครับน้องๆอะไรวิ่งล่าวิ่งล่า31คนต้องเป็นของเราที่เหลือทำไมมันเงียบจังเลยมันไม่มีใครเลยวะเนี่ยโลกใบนี้
เย้ เหลือ 29 คนแล้ว
ทำไมพีคมันถึงได้เงียบเหงาขนาดนี้ครับเนี่ยน้องๆทุกคน
มันเห็น
เฮ้ย
ผมน่าจะ
สรุปเราจะได้ฆ่าใครไหมเนี่ยทำไมมันวิ่งหนีมาหมดแล้วเนี่ยฮะไม่ได้แอคไม่จะได้แอคไหมเนี่ยฮัลโหล
ป่านี่
เจอแล้วเจอแล้วบ้านฟาร์มไอ้เชี่ยกูวิ่งมาให้กูตายไหมเนี่ย
เฮ้ยเต้นเต้นเลยเต้นเลย
ไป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 
เต้นเลยเต้นเลย
ไปเลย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 กำลังไปกำลังไป
อ้าวเต้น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 
เอามันเอามันเอามันปักธงปักธง
เลยเต้นเลย
ปักธงใส่มัน
ฟาดดาวมันฟาดดาว
ไปเลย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 
เอาเลยเอาเลยเต้นเต้นเต้น
<laughs> เอาสวัสดีน้องเอ้ย เอ้าตายแล้วเหรอน้องๆเฮ้ยไอ้นี่มันก็โดนปักธงใส่สีธงนี่มันอาจจะเป็นมหาเทพดาวเหนือเกิดใหม่เป็นแบบพระเทพเจ้าก็ได้นะครับน้องๆครับไปเราไปหาศพต่อไปกันดีกว่าครับน้องๆทุกคนเลยมาดิครับผมมาดิครับไปเลยครับผมไปเลยไปเลยนี่มันตีโนติงโนหนึ่งโนวันมีธงกันทุกคนนะครับน้องๆทุกคนเฮ้ยทำไมมันไม่มีใครกล้าไหวกล้าตึงกับเราทำไมคนมันหายไปหมดวะเนี่ยเหลือ27คนแล้วยังไม่เจอใครเลยครับเนี่ยน้องๆนี่ยังไม่ฆ่าใครเลยนะครับเนี่ยเลยมันเป็นหน่วยปักธงอย่างแล้วกันหน่วยปักธงแบ๊วๆไม่ต้องฆ่าใครอะไรอย่างเงี้ยครับน้องๆทุกคนปล่อยให้นักแบบนักแข่งนักแข่งเขายิงกันไปอะไรครับน้องๆอยากเจอเยอะๆอยากโดนโถมอยากโดนแบบเข้ามาทุกทางซ้ายขวาหน้าหลังอะไรอย่างเงี้ยครับโดนแบบล้อมอะไรอย่างเงี้ยครับน้องๆนี่เราเดินกลับมาทางเดิมแล้วนะเนี่ยไม่เจอใครเลยเนี่ย
โอ้ ไม่น่าได้ปักธง นั่นไงนั่นไงเห็นป่ะเห็นป่ะตัวนึงอ่ะหลังไอ้วอ
บนภูเขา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 
เป้ง
ไอ้วอแดงไอ้วอขาวทางขวา
ดาวดาวพี่ดาว
ตัวบนตัวบนตัวบน
ไปเลยไปเลยไปเลยวิ่ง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 
มันมีอีกตัวพี่
เต้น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 
เฮ้ยมันมีอีกมันมีอีกมันมีอีก
ต้องยิงก่อนอ่ะ
ไปดิล้มหนึ่งล้มหนึ่งแล้วล้มหนึ่งแล้วบนเอ้ย
พี่มีตัวลง
มันโดดรถลงมาทางขวาโดดรถลงมา ซ้ำอยู่ซ้ำอยู่เฮ้ยอย่าเพิ่งฆ่ามันนะอย่าเพิ่งฆ่ามันนะปักธงทำมันก่อน
แอ๊ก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 
ซ้ายซ้ายซ้ายตัวหนึ่งซ้ายตัวหนึ่ง
สายหนึ่งสายหนึ่งสายหนึ่ง
ดาว
เฮ้ยแอ๊กแอ๊กเลยพี่แอ๊กแอ๊กแอ๊ก
ปักปักปักก่อนเลยปักก่อนเลย
เหลือซ้ายเหลือซ้ายอีกดาวดาวสอง
ปักอีกปักอีกปักแม่ง
แอ๊ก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 
แอกก่อนแอกก่อนช่างแม่ง
มา
เฮ้ยพี่ไอ้คนนี้เชิงตึงพี่ตามผมมาคนนี้เฮ้ยใครวะเนี่ยเฮ้ย
เอ้ยหลังมาหลังมา
ดาวมานี่สองศพสองศพมานี่มานี่
เฮ้ยข้างล่างก็มีนะข้างล่างโผล่ไปบนสกิปมันก็มี
เฮ้ยมานี่มานี่มานี่
ปักธงกันปักธงกันขอปักด้วยขอปักด้วย เออประกาศศักดานิดนึง
นี่
เฮ้ยใจเย็นดิ
มาแล้วมาแล้วโอ้โหมันตายก่อนนะมาไม่ทันนะอะไรวะ
นี่
เฮ้ยข้างล่างข้างล่างนี่ข้างล่างข้างล่างข้างล่างปักสมัปัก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 ไปปักไป
ไปไป ปักปักปัก
มาเด้
มาดิผมแก๊งปักธง
เฮ้ยมาเขียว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 ได้ของ
แก๊งปักธงครับเอามันบ้านเขียนของหนึ่งตัวหนึ่งตัว
ดาวดาวแอ๊ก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 
เฮ้ยดาวดาวดาว ดาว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 
แอ๊กแอ๊กแอ๊ก
กำลังไปกำลังไปกำลังไปกำลังวิ่งไป
แอ๊กแอ๊ก
เต้นเต้นเต้นใส่มันปักธงปักธง
ตายแล้ว
เต้นใส่มันเต้นใส่มัน
มาดิเฮ้ยป้อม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 สองตัวป้อมสองตัวก็จะดาว
ดูดิมันธงเยอะมาก เฮ้ยบนป้อมบนป้อมบนป้อม บนป้อม
ดาว
ไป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 
แอ๊กแอ๊กนอกวงเลยเราอะแอ๊กนอกวง
เอาพี่มันตายหนึ่งพี่
เอา
นอกวง
อะไร
ข้างบน
แล้ว
มา
ข้างบน
ดาว
เฮ้ยข้างบนข้างบน
แอ๊กแอ๊กแอ๊ก
ไปเลยไปเลย
แอ๊กแอ๊ก
ไปเลยแอ๊ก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 เออเออ
นี่อ่ะ
ก็มาดิ
เออ
ตามมาดิ
เออ
นี่ดูชื่อธงด้วย
เออ
ไอ้ซ้ายบ้านเขียวมีนะ
เฮ้ยบ้านเขียวมีข้างหน้าข้างหน้าอ๋อมันเพิ่งชุบของมัน
มาเมื่อกี้ นั่นน่ะหลังไอ้วอลด้วยนะหลังไอ้วอลเขียวด้วยไกลๆอ่ะ
เฮ้ยหลังเสามีหลังเสามีหลังไฟฟ้ามีข้างบนมันน่าจะวิ่งขึ้นไปบน
ดาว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 ขวาดาว
airdrop ซ้าย ขวาดาวซ้ำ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 ปักธงปักธง
แอ๊ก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 
แอ๊กมัน
เฮ้ยหน้าผมมีซ้ายผมเนี่ยดาว
แอ๊กมันแอ๊กมันแอ๊กแอ๊กแอ๊กไปไป
ไปเลยไปเลยไปเลย
เออ
แอ๊กแอ๊กแอ๊ก
เออ เฮ้ยมันชนกันปักธงมันชนกันห่างๆกันนิดนึงห่างๆกันนิดนึงเฮ้ยโอเคดูดิโอ้โหดูดิดูดิดูดิโคตรสวยอ่ะดูดิน้องๆโคตรสวยอะครับน้องๆทุกคนครับเฮ้ยสวยมาก
เอามาดิ
ดูดิดูดิครับผมโอ้โหสี่ธงอะครับน้องๆมีที่ไหนอะครับประวัติศาสตร์ของเกม Free Fire เลยปะเนี่ยมา9คนสุดท้ายกูไม่ต้องฆ่าใครกูงานนี้ปักธงอย่างเดียวแกน X2 ปล่อยให้แบบนักแข่งเขาแบบโชว์ความสามารถกันหน่อยเฮ้ยเสียงคนมันเพิ่มไอ้เพิ่มมา2กูคิดว่าโรงพยาบาลไม่มีชัวร์ไม่ก็บ้าน2ชั้นเนี่ยโรงพยาบาลไม่บ้าน2ชั้นเนี่ย2ที่เนี้ยชัวร์
เฮ้ยมันปล่อยรถมา
เฮ้ยมาแล้วบ้านแตกบ้านแตกบ้านแตกหนึ่งตัวเห็นแล้ว
แป้งไอ้ไม่โดนไม่โดน ไม่มีไม่มีไอ้ขี้งก
มา
แป้ง146แป้ง
ล้มไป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 
มันตายเลยพี่มันตายเลย
โอ้โหอะไรมาแม่งใจเสาะว่ะแบบไม่แข็งแกร่ง
เอ้ย
เฮ้ย
เลย
คนดูเยอะคนดูเยอะ
ไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาล
มาไปเลยครับผมไปเลยครับผมมาลงบ้านครับผมเฮ้
ฟันต่อห่อฟันต่อห่อ
ยวงสุดท้ายแล้ว
เฮ้ยบิวปี้มันรีบเก
วงสุดิท้ายแล้วไปเลยไปเลยมันล้มยังมันล้มยัง
น
ยัง
ข้างบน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 เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่เมื่อกี้เห็นอยู่
ลุงสกาบ้านลุงสกาบ้าน
ดาว
เฮ้ย
ปักปักธงปักธงปักธง
เอาลงเอาลง
ปักมันปักมันปักทุบกูก่อน
ไม่ชุบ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 
เฮ้ย
แอ๊กแอ๊กแอ๊ก
เออแอ็กวัน เอ้ยอะไรครับน้องๆโอ้ยหัวตึงเฮ้ย8คนสุดท้ายว่ะเหลือ4คนเหลือ4คนพี่ว่าน่าจะอยู่โรงเรียนบ้านโรงเรียนที่พีคไหมว่าหรือที่ไหนวะ
เนี่ยได้แล้วเนี่ย ได้แล้ว
เออใช่ขึ้นได้พี่ขึ้นหลังคา
เนี่ย เนินเทพบ้ายังอยู่เนินเทพ
มา
ขึ้นราคาปักธงไหมพี่
น่าไอจริงด้วยเนินเทพจริงด้วยเนินเทพเนินเทพเนินเทพ
เฮ้ย
เนินเทพ4ตัวเลย4ตัวเลยเป็นนะเป็นนะเล่นเป็นนะ ดาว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 ไปมันดาวแล้วมันดาวแล้วไปเร็ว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 
ก่อนเลยแอคก่อนเลยแอคเริ่มเป็นไร
ดาว กูดาว
เอ้ยแอคเลยแอคแอค
สองตัวสองตัวสองตัว
อันนี้จะดาวไม่รู้จะดาวไม่พักอ่ะ
เปิดตรงแอคเลยเปิดตรงแอคเลยเราอะเปิดตรงแอคเลยเปิดตรงแอคเลย
แอ็กแอ็กเลยแอ็กเลยแอ็กกันหน้าเลยแอ็กกันหน้าเลย แอ็กแอ็กแอ็ก
แอคแอคอะ เดียว
ดาวไม่พัก
แอ็กแอ็ก
อ้าว อ้าว
โอ้โห อะไรครับเนี่ย เฮ้ยกระตึงเหมือนกันนะเนี่ยน้องๆทุกคนพอได้อยู่นะครับผมก็สนุกดีนะครับผมกับการเอาปักธงมาแอคนะครับน้องๆครับทุกคนนะก็ประมาณนี้นะใครอยากจะให้พี่แก๊กเนี่ยเอาธงมาแอคอีกนะครับก็อย่าลืมทักมานะครับเดี๋ยวพี่จะรู้ว่าน้องๆเนี่ยชอบคลิปแบบนี้นะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามนะฮะช่อง GAZX2 นะครับ TikTok YouTube Facebook IG แล้วก็นี่เลยครับผมวันนี้เรามากับแก๊งนะฮะน้องดิวนะครับน้องสต็อปแล้วก็น้องบิวปี้นะครับทุกคนครับอย่าลืมไปกดติดตามน้องๆนักแข่งPS ด้วยนะครับทุกคนครับผมเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณมากๆสวัสดีครับ
ชิคแนลโยสวัสดับบุ้มวิมปั๊บปั๊บปุ๊ดับปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเอ้ยมาแล้วสำหรับเพจ GAZ X2 น้องๆคนไหนที่อยากจะติดต่อพี่แก๊สทุกเรื่องที่อยากจะพูดคุย เจอกันได้ที่เพจ GAZ X2 2 2 2 2 แล้วเจอกันนะครับ